เรื่องดีๆ Recap วันนี้นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนไปติดตามเรื่องราวของขยะค่ะ ที่เกิดจากอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ ทั้งกระบวนการปั่นด้ายทอฝ้ายนะคะ หรือว่ากระบวนการในการฟอกย้อมต่างๆนะคะ ซึ่งจะบอกว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอต่างๆเนี่ยเขาจะมีขยะแล้วก็ของเสียนะคะ เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเลย แต่มีธุรกิจหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจสัญชาติไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ สามารถเปลี่ยนขยะที่ไร้ค่าเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าได้นะคะ และจะบอกว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่เขาทำมาเนี่ยมีความพรีเมียมมากๆนะคะ แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเป็นของที่ทำมาจากขยะเหลือทิ้งต่างๆค่ะ
ก็ในอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือว่าอุตสาหกรรม แฟชั่นเนี่ยก็จะมีกระบวนการตั้งแต่ปั่นด้ายทอผ้าปลูกฝ้ายตัดเย็บ หรือว่าฟอกย้อม ทุกกระบวนการเนี่ยจะมีการปล่อยของเสียหรือว่ามี waste จากกระบวนการออกมา ก็คือเศษด้ายเศษผ้าหรือว่าเสื้อผ้าเก่า ทางโรงงาน SC Grand เราเนี่ยมีการนำของเสียเหล่านี้หรือว่าของเหลือใช้จากอุตสาหกรรมแฟชั่นสิ่งทอ ที่เป็นเศษด้ายเศษผ้านำมารีไซเคิลเป็นไฟเบอร์เส้นด้ายแล้วก็ถักทอเป็นผ้าใหม่ ก็สีเสื้อผ้าเก่าสีไหนก็จะกลายเป็นผ้าใหม่สีนั้น ลดการใช้น้ำในกระบวนการปลูกฝ้าย ลดการใช้น้ำในกระบวนการฟอกย้อม ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาทำผ้าสำหรับ Home Textile หรือว่า Home Furniture เนี่ยเราทำเน้นเกี่ยวกับผ้าสำหรับตลาดแฟชั่น หรือว่าเน้น บริการทางด้านนำเสื้อผ้าเก่าองค์กรต่างๆ มารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าทุกองค์กรเนี่ยเขาจะมีเสื้อยูนิฟอร์มปีที่ผ่านมา แล้วหลาย ๆ องค์กรเนี่ยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกปี เราก็เข้าไป service ในการนำเสื้อผ้าเก่าเหล่านั้นมารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็แบรนด์แฟชั่นต่าง ๆ เนี่ยเขาก็จะมีเศษผ้าที่เหลือจากกระบวนการตัดเย็บ เราก็ไป partner เขาเอาเศษผ้าพวกนั้นมาผลิตเป็นผ้าใหม่ ก็ตอนแรกเราเจาะตลาดแฟชั่น เจาะตลาดองค์กรใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เริ่มเห็นองค์กรติดต่อเรามาที่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็น โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นอสังหาต่างๆ เขาจะมีการโรงแรมเนี่ยเขาจะมีการ renovate ทุกๆ 5-10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีพวก bedsheet เหลือมีพวกหลาย ๆ อย่างที่เป็น home textile ที่แบบว่ามันเก่าแล้ว แล้วก็ยูนิฟอร์มด้วยเขาเลยส่งมาให้รีไซเคิลเป็นผ้าใหม่ที่เป็น renovate ในโรงแรมเขา ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางเราเนี่ยเห็นโอกาส แล้วก็เข้ามาทำเกี่ยวกับผ้าสำหรับรีไซเคิลสำหรับ home textile แล้วก็มีการทำหมอนขึ้นมาขาย เพื่อให้ลูกค้าทั่วไปเห็นว่าแบบเออหมอนที่ใช้ตกแต่งบ้าน wall decoration ผ้าม่าน หรือว่าผ้าหุ้มเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมันสามารถผลิตจากผ้ารีไซเคิลแบบไม่ฟอกย้อม ผลิตจากผ้ารีไซเคิล ที่เป็นวัตถุดิบจากเสื้อผ้าเก่าได้ จริงๆ SC Grand เราย้ำเสมอว่าเราทำช่วงแรกเพราะเราต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้อุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยเห็นว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ แล้วเราเชื่อว่า SC Grand เนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่เราอาจจะเผชิญร่วมกันในอนาคตได้ ก็ฝาก SC Grand นะครับแบรนด์ผ้ารีไซเคิล
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถนำขยะที่ได้จากอุตสาหกรรมสิ่งทอมาพัฒนาเป็นสินค้าต่างๆค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้นะคะ นอกจากจะทำสินค้าทางด้านของแฟชั่นใช่ไหมปัจจุบันก็มีการต่อยอดพัฒนามาเป็นนี่ค่ะ ของใช้ในบ้านโรงแรมนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ซึ่งอย่างหมอนตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการนำมารีไซเคิลนะคะ ซึ่งพอได้จับได้สัมผัสได้เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่ามาจากของที่รีไซเคิล ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับมูลค่าของขยะเหลือทิ้งให้มีคุณค่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของ Thainews นะคะ